การกลับมาอีกครั้งของคู่เรา
ของพวกเราค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างพัฒนาการมันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน
เออปีที่แล้วมันแบบซีเรียสไปแล้ว ปีนี้เราต้องมาแบบบรรเทาสมอง
เออ
มันทำสมอง
บ้าง จะจะลงปัญญาบ้าง
เออ
เออ
หรือแบบ
เออ
มันต้อง comedy อะไรอย่างนี้ครับ
เออเออ
ใช่ครับก็ดูแล้วแบบดูเข้าใจได้ง่าย แล้วก็สนุกสนุกยิ้มยิ้มกันครับ
อืมอืม
มันจะขำไปถึงเลเวลไหนคะพี่อ๊อฟกับเรื่องนี้
อ่ะเราอาจจะไม่ได้สามไอ้ขำไปขนาดนั้นมากครับ
เออ
แต่ว่าเราก็ยังมี message อะไรบางอย่างในเรื่องที่อยากจะสื่อสารออกไปให้ทุกคนได้รู้ครับว่าเฮ้ยจริงๆในไทยมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะ มันมีอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็สอดแทรกไป
อืมเรียกว่ามันก็จะแตกต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้ไปไกล
อืม
แตแตกต่างมาก
อยู่เหมือนกันเออ
แตกต่างเกิน
ใช่
เรียกว่าแฟนๆก็จะแบบว่าพลิกเลย
ใช่ก็
อืม
กันว่าเบบีน่าจะชอบ เพราะว่าเขาน่าจะชอบอะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบย้อนไปตอนที่เรา
อืม อืม
Poppy Honey อะไรเงี้ยเป็น feel
อืม
อืม
อะไร
ใช่ครับ
อืม
อืม
แล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้างกับเรื่องนี้แฟนๆจะได้แบบเห็น love scene อะไรอย่างงี้อะไรกันอีกไหมเออ
อ๋อ ไอเรื่อง love scene เนี่ยระหว่างหมอกับกุ๊กเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูครับ
อืม อืม
เพราะว่าหมอก็มีศาสตร์ของหมอกุ๊กก็มีศาสตร์ของเขาเขาก็มี
อื ม
อืม
การแบบผสมอ่าผสมอาหารผสมรสชาติอะไรอย่างนี้ของเราก็เป็นเหมือนแบบผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปคอยดูว่า
เออ
ก็เลือกระหว่างห้องห้อง
ห้องผ่าตัดกับห้องครัวเหรอ
เออ
ไอก็ไม่รู้
อ๋อ
เออเออจริงๆเป็นไงพอกลับมาเล่นบทที่มัน relax relax ด้วยความเป็นคู่กันอยู่แล้วมันสบายขึ้นกว่าเดิมมะ
ก็ว่าสนุกดีนะสบายในกองก็บรรยากาศสบายเราไม่ต้องแบบว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรให้คิดมาก
อืม
อย่างน็อตมีอ่ะเวลาแบบว่าแบบ
เหมือนมีความในใจอยากพูดถึงน็อตมี
ถ่ายถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแยก
เออเพราะมัน
อืมอืม
เพราะว่าทุกคนมันเหนื่อยมากมันเครียด
เครียดเออ
อืมอืมอืม
มากอะไรเงี้ยทุกคนต้องมีปมของตัวเองแต่อันเนี้ยอาจจะไม่ไปถึงขั้นนั้น
อืม
แต่ก็อาจจะเครียดนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่ถึงขนาดนั้น
อืมอย่างมันกลับมา
อืม
rerun น็อตมีเราได้ดูมะเรายังเครียดไปกับมันป่ะ
เครียด
ดูนะเป็นแบบคลิปที่ GMMTV ลงอะไร
อ่าอ่าอ่า
อืม
แบบเล่นไปได้ยังไงวะเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเก่งจังเลยตัวเองอะยังไงดีปะเนี่ย
เออ
ด
ตอบีได้ปะเนี่ยแบบเนี้ย
ตอบได้
ไม่ตอบไปแล้วพี่ออฟตอบไปแล้ว
ตอบไปได้ ตอบได้เลย
เออ
เราอยากตอบอะไรก็ได้
อาการมีอะไรจะเสริมตรงพี่ออฟไหมเราต้องช่วยแบบปีตรงนี้
เก่งจังเลย
เรื่องอะไรนะครับ
เก่งจังเลยเรื่อง
เก่ง
เออเก่ง
เก่งเก่งจังเลยเออ
เขาเก่งจริงแต่ว่า ถือว่าเรื่องนี้ทำให้เห็นพัฒนาการของปะปีว่าการแสดงเขาดีขึ้นมากๆอ่
อืม
โอ้โห
า
เขาชมเรานะเขาชม
ใช
เออเรา
เรา
่
รับบทเป็นหมอใช่ไหมเราฉีดยาเขาอยู่ในตอนเนี้ย
ไม่ใช่เขาเป็นกุ๊ก
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ้าวเหรอ ก็เห็นเราฉีดยาแล้วพี่ก็
เราเป็นหมอ
เข้าใจ
ตกใจลูก
เราเป็นหมอ
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
เราเป็นหมอ
เออเออ
เออ แล้วเป็นหมอนี่เราต้องไปเรียนหมอ เอ้ยต้องไป
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ถ้าเล่นไม่ถ้าเล่นหมอหกปีไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
ก็ก็เหมือนแบบว่าเราเป็นแค่นักศึกษาครับเป็นแค่นักศึกษาแพทย์อะไรแบบนี้ยังไม่ถึงขนาดเรียนจบ
ศึกษาพี่เอาศึกษาหน่อยเอออ๋อ อืม
ก็ยังไม่เก่งมากครับ
อืม อืมต้องมีลุกไหมลุกเออ
อย่างพอการกลับอย่าง
รู้ก็นิ่งก็แบบว่าเท่ๆแบบว่าพูดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่งตัวมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า อย่างพอการกลับมาแล้วเราต้องคุยกันไหมว่าเราจะ design character ยังไงเพราะด้วยความที่เราก็เล่นคู่กันมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังนะ
ก็
แต่ว่ากันว่านะพี่ผู้กำกับเขาน่าจะคิดไปแล้วว่า
อืม
เออเขาเขาอยากเห็นอะไรในตัวของกันกับปีอะไร
อืม
ครับ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างของว่าเดือนนี้มันเป็นครบเจ็ดปีของเราพอดีใช่ไหมเรียกว่า
ใช่
ใช่ครับ
มันก็ผ่านมานานแล้วแฟนๆก็ยังแบบว่า ยังได้เห็นผลงานเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ก็คือแบบดีใจมากๆเธอแบบเจ็ดปีแล้วแฟนคลับยัง
อืม เดี๋ยวนะ
มี ยังอยู่กับเราดีกว่าเออแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับว่าดีใจมากๆที่เขายังอยู่กับเราแม้กระทั่งแบบช่วงโควิดที่เราหายไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบติดตามเราก็ดีใจมากๆครับที่เขายังอยู่
เออ
ใช่ครับ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกครั้งแบบที่เขามาตามงานหรือว่ายังติดตามเราอยู่ครับก็น่ารักมากๆครับ
แสดงว่าเจ็ดปีไม่ไม่เป็นอาถรรพ์สำหรับเราผู้อื่นเขาเจ็ดปีก็ต้องไปทำสะดงสะเดอกเคราะห์นะ
เขาต้องมีเออ
หรอ
ไม่ต้องทำหรอก
นี่เจ็ดปีก็มีซีรีส์มาใหม่อีกเรื่องหนึง
เออ เห็นไหมเห็นไหมล่ะ
ยิ่งกว่าอาถรรพ์ยิ่งกว่าอาถรรพ์
เออ
อ่ะล้าง
เออ
เออ
ไปเลยเธอล้างไปเลยด้วยความ comedy
เออ ให้แฟนๆได้ได้ได้มีความพิเศษกันในปีนี้ปีนี้
เออ
Yeah
เราอยากจะขอบคุณเขายังไงบ้างเบบี้ของเราที่เขาอยู่แน่นเหนียวแน่นไม่ไหลไปที่อื่น
ก็ขอบคุณคนที่อยู่มาตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันนี้นะครับ แม้กระทั่งเป็น baby ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆครับ เราดีใจมากๆนะครับ ที่ที่คุณมาติดตามเราให้กำลังใจเราในทวิตเตอร์อะไรที่ทวิตมาเราก็อ่านหมดนะครับ ก็ขอบคุณมากแล้วก็อย่าเพิ่งหายไป
อืม การนะคะของเรา
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเบบีก็เออดีใจมากๆที่ได้แบบว่าเบบีมีเบบีอ่ะก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากๆเวลาเราไปงานเขาก็จะคอยแบบคอย support เราสองคนตลอดว่าขอบคุณมาก
อะไรที่เป็นเคล็ดลับที่มัดใจให้เขาอยู่กับเรามาตั้งเจ็ดปี
อุ้ยไม่รู้เลยอ่ะถ้าพูดก็ไม่รู้เราก็เป็นตัวของเราปกติ
เออเป็นไลฟ์สไตล์ของเรามั้งผมว่านะน่าจะเป็นสิ่งที่เราแบบ
อืม
เราไม่ได้เป็นคน fake เราไม่ได้เป็นคนที่แบบปั้นนงปั้นหน้าอะไรแบบเนี้ยครับ เวลาเจอเราก็พูดปกติเหมือนแบบเราพูดกับเพื่อนเลยอย่างเงี้ยครับก็
เออ
ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
เออเออ
เราไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
เออเบบีเชื่อฟังเราเยอะมาเพราะ
สุดๆเขาน่าจะกลัวแบบปีนะว่าปีแบบปีเขาชอบแบบว่า
ทำไมพี่อัพดุ
เอ้าเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดดีไปว่าเออเขาน่ารักอยู่
ทำไม
ใช่
น่ารัก
ดุอ่ะหรืออะไร
น่ารักไงแต่ว่าปะปีเขาจะมีความเป็นพ่อไงเขาจะแบบว่าช่วยว่า
เออเวลาแบบ เออ ถ้าเขาแบบ
อย่าดื้อเออ
เวอ ร์อะไรผมก็แบบใจเย็น
อ่
เขาเป็น
ใจเย็น
เอ
า
คนตรงๆไงเบบี
อเออ
อ่า
เขาเลย เออ
อยู่ใน
ใจ
เออ
โอวาท
เออเอออารมณ์นั้นครับเหมือนเจ้าอาวาสนะ
ใช่อยู่ในโอวาท
เออ และการกลัวเขาไหมเวลาเขาแบบว่าเบอร์เบอร์อย่างเงี้ย
ไม่
เวลาเขาดุอ่ะ
เออ
เขาไม่เคยดูไง
ผมไม่เคยดุเขา อืม
เออ
ครับ
ทำไมทำไมทำไมถึงไม่อยู่น้อง
มันดู dead air เงียบๆเนอะเมื่อกี้
เพราะว่าถ้าผมไปดุเขาอ่ะเขาก็จะขึ้นใส่ผมไง
ทำไมเออ อ๋อแปลว่าเบบีกลัวปะปีแต่ปะปีก็กลัวกันอีกทีนึง
เออ ก็ ไม่อยากโดนไม่อยากโดน ไม่อยากโดนมากกว่า เออ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วฝากซีรีส์ปีหน้า
ครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับสำหรับ Cooking Crush นะครับ ก็เป็นซีรีส์นะครับสบายๆ น่ารักน่ารักนะครับ น่าจะได้เห็นเอ่อเคมีอีกเคมีหนึ่งแบบว่าตลกตลกของกันและปะปีอะไรเงี้ยซึ่งกันก็ไม่ได้เคยเล่นแบบว่า
ใช่
comedy จ๋ามากๆอะไรเงี้ยครับก็มารอดูกันในปีหน้านะครับ
ครับ ก็เหมือนเป็นการย้อนวัยของเราสองคนกลับไปแบบ
อืม
เฉินด้วย
เหมือนแบบ puppy honey อะไรแบบนี้
ย้อนวัยเออ
เออ
มันเจ็ดปีแล้วว่า
แก่มาก
เออย้อนวัยอ่ะ
เออ ถ้ากลับไปเหมือนเล่นน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
กันยังยี่สิบสี่อยู่นะเนี่ยมันเรียกย้อนวัย
เออใช่ผมก็
ว้าว
ผมยี่สิบหก
ไว้ถ้าพี่กับยี่หก
อะไรนะ
ไว้อะไรไว้อะไร
หนูว่ายี่ห้าไง
จริงเหรอ
เราก็เล่นใกล้ๆกัน
โอเค โอเค ฝากซีรีส์ก่อนนะครับผมก็
เออ
อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็นซีรีส์ comedy นะครับ ใครที่ทำงานเหนื่อยๆเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูเรื่องนี้ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ถ้าโทรหาอำเภอเลย